เขาพร้อมจะชัดเจนกับคุณแล้ว เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คนธาตุน้ำนะคะ 3ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ Hangman พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ Death พลังงานของคนราศีพิจิก เป็นพลังงานของคนธาตุน้ำทั้ง 5 ใบเลยนะคะ อ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจ เซนซิทีฟ ภายในใจอ่อนหวานมากๆนะคะ เวลารักใครรักจริงทุ่มให้ทั้งตัวทุ่มให้ทั้งใจเลย แต่เวลาที่จะแข็งขึ้นมา เวลาที่จะตัดขึ้นมานะคะ ตัดฉับเลยนั่นเอง เป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยง พร้อมลุย ไม่ชอบการเสียหน้า ไม่ชอบการโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ เวลาดีก็ดีมากๆ แต่อย่าให้เกลียดนะคะ พลังงานของคุณก็คือไม่มองหน้าเลยนั่นเอง พลังงานของคนธาตุน้ำเนาะ หวั่นไหว เซนซิทีฟ เป็นสายน้ำเลยนะคะ แต่อย่าให้ อารมณ์รุนแรงนะคะ พลังงานของคุณเนาะก็เป็นเหมือนกับสายน้ำหลากเลยนั่นเองนะคะ พร้อมที่จะพังทลายทุกสิ่งทุกอย่างไม่กลัวแล้วก็ไม่เสียดายอะไรเลย เป็นพลังงานของคนที่มีศักดิ์ศรีในตัวเอง มีความรักตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มีความสุดโต่งในความรู้สึกมากๆด้วยเช่นกัน ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้มีความคลาคาซัง มีความไม่ชัดเจน ก้าวๆถอยๆ บางคู่ถ้ายังไม่ได้เลิกลาจากกัน สถานการณ์ความสัมพันธ์สามารถเลิกลาจากกันได้นะคะ แต่บางคู่ที่เลิกลาจากกันไปแล้ว ยังตัดใจไม่ได้เพราะเป็นพลังงานของความคิดถึง ไม่รู้ใจตัวเอง บางครั้งก็ใจอ่อน บางวันก็ใจแข็งนะคะ บางวันก็อยากให้อภัย บางวันก็อยากจะตัดใจนั่นเอง แม้แต่ตัวคุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณควรจะตัดสินใจยังไงนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ หากว่า คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ พลังงานของคุณคือคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์ ถ้ายังไม่ได้เลิกลาจากกัน ก็มีปัญหาในความคลาคาซัง สามารถจะเดินไปจนถึงการเลิกลาจากกันได้นะคะ หรือว่าอยู่กันต่อแต่ก็มีความคลาคาซังนะคะ แต่ถ้าเลิกลาจากกันไปแล้ว ยังตัดใจจากกันไม่ได้ ยังมีความผูกพัน มีความคลาคาซัง หรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่ยังคงผูกมัดผูกโยงกันอยู่ อาจจะเป็นครอบครัวเป็นลูกเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณและเขาตัดจากกันไม่ขาดซะทีเดียวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่พร้อมจะชัดเจนกับคุณเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่พร้อมจะชัดเจนกับคุณหน่อยนะคะ 7เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน 7ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ The Star พลังงานของคนราศีกุม The Hermit พลังงานของคนราศีกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ ราศีกุมนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ โลกส่วนตัวสูง เรียบง่าย จิตใจดี บางครั้งก็อาจจะจืดชืดจากความเรียบง่ายก็ได้นะคะ พยายามจะไม่ทะเลาะในขณะเดียวกัน เวลาที่ทะเลาะคุณเป็นคนที่อยากเคลียร์มากๆ เขากลับนิ่งเงียบ หรือว่าเหมือนกับหนีปัญหา หรือว่านิ่งเฉยจนคุณ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ใจเย็นเกินไป คุณอยากเคลียร์ แต่เขาไม่เคลียร์ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจมากๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้มีมือที่3นะคะ เป็นปัญหาความแตกต่างของคุณทั้งคู่ อาจจะเป็นนิสัยแตกต่าง ความคิดเห็นแตกต่าง บุคลิก มุมมองอะไรที่แตกต่างกันนั่นเอง หรือว่า คุณเป็นคนอ่อนโยนที่แอบใจร้อนนะคะ มีความอบอุ่น มีความจริงใจ มีความอ่อนโยน แต่มีความใจร้อนนะคะ เวลาที่ใจร้อนก็ร้อนมากๆนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่นิ่ง บางครั้งนิ่งเกินไป นิ่งจนแบบ คุณรู้สึกรำคาญ ไม่ทำอะไร ไม่ตัดสินใจทำอะไร เหมือนกับคุณไม่เข้าใจว่าเขามัวทำอะไรอยู่ ความสำคัญที่เขาให้กับความสำคัญที่คุณให้ เหมือนเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้ คนที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณในตอนนี้ เขาจะให้ความชัดเจนอะไรกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาจะให้กับคุณคืออะไร เป็นความชัดเจนเรื่องอะไร ฝ่าฟันแก้ไขนะคะ 6ไม้ ความพยายามความอดทนไม่ยอมแพ้นะคะ ปัญหา อุปสรรค ความไม่เข้าใจ อีโก้ ทิฏฐินะคะ แบกทิฏฐิเอาไว้ ถามว่าจะแบกอีกไหม ก็ยังแบกอยู่ แต่แบกไม่ทั้งหมดแล้ว ก็เริ่มจะผ่อนแล้วนั่นเองนะคะ พูดคุยในเรื่องที่ไม่เข้าใจกันในตอนนี้นั่นเอง 10ไม้ ปัญหา ภาระ ความรับผิดชอบ ความเต็มที่นะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าจะยุ่งยาก แม้ว่าจะยากขนาดไหน ก็ต้องรับมือ ต้องจัดการ ต้องหาทางแก้ไขนะคะ 9ไม้นะคะ เรียงลำดับความสำคัญ อะไรที่สำคัญนะคะ เป้าหมาย สิ่งที่จะต้องทำ แล้วก็การต่อสู้การฝ่าฟันความอดทนนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความอ่อนโยน ความจริงใจ การพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจ การคืนดี การง้อนะคะ พลังงานของความอ่อนโยนนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้ลืมไปที่จะต้องอ่อนโยน ที่จะต้อง ให้เวลากันและกันนะคะ เป็นความรัก เป็นความเข้าใจ หันหน้ามาพูดมาคุยกัน หากก่อนหน้านี้เขาบกพร่อง เขาทำอะไรที่ผิดพลาดไปนะคะ หรือว่ามองข้ามในเรื่องอะไรไป นั่นก็คือเรื่องที่เขาจะให้ความชัดเจนนั่นเอง พลังงานส่วนตัวที่ขึ้นมานะคะ มีความรักให้กัน แต่ว่ามุมมองของความรักอาจจะแตกต่าง คุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมากๆ แต่เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงในชีวิตในครอบครัวมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เติบโตมาด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยสนิทกับใคร ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใคร คิดเองตัดสินใจเอง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบการมีปัญหากับใคร เวลาที่คุณโกรธคุณโมโห คุณอยากเคลียร์ เขากลับกลายเป็นคนที่นิ่งที่เงียบนะคะ กลัวว่าพูดคุยกันตอนที่อารมณ์ร้อนๆ อาจจะทำให้ปัญหาใหญ่โตขึ้น แต่คุณเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยในตอนนั้น เคลียร์ในตอนนั้น ไม่ชอบปล่อย เวลาให้ล่วงเลยผ่านไป เพราะว่าคุณเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของเขามากๆ ไม่อยากที่จะโกรธข้ามวันข้ามคืน แต่พลังงานของเขาเหมือนกับปล่อยเวลาไปก่อน ปล่อยเวลาไปก่อน วิธีการแก้ไขปัญหาก็เลยมีความแตกต่าง ยิ่งนานวันยิ่งเหมือนไม่เข้าใจกันมากขึ้น ยิ่งนานวันเหมือนกับพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ทิศทางความรัก เป้าหมายของความรักไปในทิศทางที่แตกต่างกันนะคะ หากว่าคุณมีปัญหาประมาณนี้ มีประเด็นประมาณนี้ สิ่งที่เขาจะชัดเจนก็คือการเคลียร์ การพูดคุย การแก้ไขปัญหา ลดอีโก้ ลดทิฐิ แล้วก็ทุ่มความทุ่มเท ความใส่ใจ ความตั้งใจ ในการที่จะแก้ไขปัญหา ในการที่จะเคลียร์ใจมากขึ้น ความชัดเจนของเขาก็คือความชัดเจนในความสัมพันธ์ วิธีการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์สามารถไปต่อได้นะคะ จอยกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น อ่อนโยนมีเวลาให้กันมากขึ้น เต็มที่กับความรักมากขึ้น โฟกัสกับคนรักความรักมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้คิดที่จะเลิกลา ความแตกต่าง ความเคยชิน คบกันมานาน อาจจะทำให้มองข้ามความรู้สึกของกันและกันไปบ้าง พอปัญหาถึงประเด็นที่จะต้องแตกหัก หรือว่าบางคู่ที่แตกหักเลิกลาจากกันไปแล้วนะคะทำให้ได้กลับมามองทำให้คิดได้นะคะ ถึงความสำคัญ ที่มีกันและกัน ถึงการมีอยู่ของกันและกัน สิ่งที่เขาจะทำสิ่งที่เขาจะทำให้ชัดเจน หรือว่าจะเคลียร์ก็คือความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ เต็มที่มากขึ้นให้ความสำคัญมากขึ้น พูดคุยปรับใจความอ่อนโยนลดอีโก้ลดทิฐิแล้วก็มีพื้นที่ให้กันมากขึ้น ไม่ใช่แค่พื้นที่ของเขาพื้นที่ของคุณ แต่มีพื้นที่ของคุณทั้งคู่ ด้วยการที่จะพูดคุยปรับใจหันหน้ามาพูดมาคุยแล้วก็อธิบายถึง เหตุผลของแต่ละคนเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่เขาจะทำ เขาจะชัดเจนนะคะ เป็นความรู้สึกของเขาที่เขาจะแสดงออกกับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ